วันนี้เรามาถึงที่ AKESIS Life ซึ่งเป็นคลินิกที่จะรักษาและก็บำบัดผู้ป่วยที่เป็นโรคมะเร็งนั่นเองครับ ทาง Medeeshow Channel ก็ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งที่จะดูแลสังคมโดยใช้ดนตรีบำบัด หรือเราเรียกว่า Music Therapy วันนี้ผมจะมาร้องเพลงเพื่อผ่อนคลายและก็สร้างความสุขให้กับผู้ป่วยอย่าเพิ่งเซ็งกับเสียงร้องผมนะครับ มีใครอยากจะแชร์ความรู้สึกของ Why we live today ไหมครับ เรามีชีวิตวันนี้ วันนี้ทำอะไรที่ตั้งแต่ตื่นเช้ามาทำอะไรที่ให้ตัวเองบ้างอ่ะนี่คือคำถาม วันนี้ตื่นมาเช้า
คือจริงๆแล้วอะตอนนี้พยายามจะเปลี่ยนพฤติกรรมพยายามจะตื่นมาแล้วก็พยายามฝึกแบบยิ้มเลยคือบางทีอยากจะบางทีเราอะแอบหงุดหงิดอะไรเงี้ยค่ะเออหน้ามันแบบมันมุ่ยอะไรเงี้ย
อืม
ก็พยายามจะเปลี่ยนพฤติกรรมตรงเนี้ยค่ะก็พยายามที่จะสร้างพฤติกรรมใหม่
อ่ะ
ให้ตัวเองค่ะอ่า
นั่นนั่นคือเป้าหมายที่เราทำมาแล้ว
ทำมาแล้วแล้วก็
คือเป้าหมายที่ตั้งไว้แล้วเราก็พยายามทำสี่ห้าวันนี้
ใช่ใช่ค่ะ
ครับ
อืม
วันนี้ตื่นเช้ามานี่คิดคิดถึงเด็กที่เราเคยเจอเนาะเด็กคนนั้นน่ารักมากแล้วก็แบบไปเดินแล้วเจอเจอแกแล้วแกมีดีเจเปิดเพลงอะนะคะ
ครับ
พอดีลูกชายก็เป็นศิลปินกำลังเพลงงานให้แกอยู่ระหว่างแกรอแกก็จะเต้นตามเพลงไปเป็นเด็กที่น่ารักมากแล้วพอได้คิดถึงเขาทีไรก็จะยิ้มแล้วก็รีบตื่นเลยแบบทุกทีจะไม่อยากตื่น <laughs> อยากจะนอนกลิ้งอยู่พอเห็นเด็กแล้วแบบ
อย่างน้อยเขามันก็จุดประกาย
ค่ะ
inspire เราว่า
ใช่
เฮ้ย there's something good in life ก็คือ
ใช่ แล้วเราโอ้เด็กคนนี้น่ารักมากเลยทำไมแบบ ทำให้เราคิดถึงเด็กคนนี้ ได้แบบ สองสามวันนี้นึกถึงแต่เด็กคนนี้แล้วแบบมันน่ารักทำให้เรารู้สึกแบบเฮ้ย เออมันมันเนอะสดใสอ่ะมันสดใสอ่ะ
สิ่งที่ทำให้กับตัวเองทุกวันคือ จะต้องตื่นมาแล้วต้องดื่มน้ำอุ่นแล้วก็ขับถ่ายทุกวันตอนเช้าก่อนที่จะไปทำกิจกรรมอื่นให้ได้ อันนี้ก็คือความตั้งใจทุกวันแล้วก็มีงานสอนทุกวันอยู่แล้วนะคะ ก็คือได้ออกกำลังกายให้กับตัวเองทุกวันด้วย แล้วก็สิ่งที่มักพูดกับตัวเองหน้ากระจกก็คือฉันยอดเยี่ยมฉันเก่งนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ทุกวันเพื่อให้กำลังใจตัวเอง อีกเรื่องหนึ่งคือตั้งใจที่แบบว่ามาฟังคุณทูนร้องเพลง เพราะว่าเจอกันตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้วว่าตื่นเต้นมากเห็นเห็นใส่มาสแล้วก็เดินมาจำได้อุ้ยพี่ทูนพี่ทูนแบบหนูปลื้มมากตั้งแต่เด็กๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
วันนี้เราได้เห็นความสุขและรอยยิ้มของผู้ป่วย โดยผ่าน Music Therapy หรือว่าดนตรีบำบัด ทาง Medeeshow Channel รู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่ง แล้วก็มีความสุขมากๆในการที่จะเป็นส่วนหนึ่งในการที่จะดูแลแล้วก็บำบัดผู้ป่วยนะครับ สุดท้ายนี้ก็ต้องขอขอบคุณ AKESIS Life ในการเปิดโอกาสให้เรา เข้ามาดูแลสังคมร่วมกัน สวัสดีครับ
AKESIS Life คือศูนย์การแพทย์แบบบูรณาการ ซึ่งมีการนำศาสตร์การแพทย์จากทั่วทุกมุมโลก ซึ่งมีการรักษาป้องกัน และก็บำบัด แล้วก็มีประสิทธิภาพพิสูจน์ได้จริงค่ะ การได้ช่วยชีวิตของผู้คนจากทุกเพศทุกวัย ให้หายจากโรคเรื้อรัง ให้หายจากโรคมะเร็ง หรือแม้กระทั่งยืดอายุให้ผู้ป่วย อยู่ให้นานที่สุด อยู่กับครอบครัวหรือเพื่อน หรือคนที่เขารักให้นานที่สุด แล้วก็ให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีที่สุดในผู้ป่วยมะเร็งทุกระยะค่ะ นี่คือเป้าหมายของเราค่ะ และนั่นก็คือการมีส่วนร่วมในการดูแลสังคมให้มีคุณภาพของเราค่ะ จากรายงานของสถาบันมะเร็งแห่งชาตินะคะ ก็พบว่ามะเร็งเป็นสาเหตุการเสียชีวิตอันดับหนึ่งของประเทศไทยตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง การรักษามะเร็งนะคะ โดยการแพทย์ทางหลักเนี่ยก็จะรักษาโดยการผ่าตัดฉายแสงแล้วก็ให้ยา ยาที่ใช้กันนะคะ ก็จะมียาเคมีบำบัด ยาพุ่งเป้า ยาภูมิคุ้มกันบำบัดค่ะ แต่การรักษาแบบการแพทย์แบบบูรณาการนะคะ เราก็จะเน้นอยู่ สาม หลักใหญ่ก็คือ หนึ่ง การหยุดยั้งการเติบโตของเซลล์มะเร็งให้เร็วที่สุด อันที่สอง การล้างสารพิษ อันที่สาม การเสริมสร้างภูมิคุ้มกันบำบัดเพื่อควบคุมเซลล์มะเร็งไม่ให้ลุกลามค่ะ เราสามารถรักษามะเร็งแบบองค์รวมได้แน่นอนค่ะ การดูแลผู้ป่วยมะเร็งแบบองค์รวมนะคะ ก็คือเราก็จะดูแล ห้า ด้าน ก็คือสุขภาพกาย อารมณ์ จิตใจ จิตวิญญาณ และสังคมค่ะ แล้วก็วิธีที่จะทำให้ผู้ป่วยหรือช่วยให้ผู้ป่วยหายเครียด หนึ่งในนั้นก็คือการทำดนตรีบำบัดหรือว่า Music Therapy ค่ะ คือ Music Therapy นี่นะคะ ก็จะช่วยเบี่ยงเบนความคิดความวิตกกังวลของผู้ป่วยให้มาอยู่กับเสียงเพลง ให้ผู้ป่วยทำใจให้สนุกเพลิดเพลินไปกับเสียงเพลง เพื่อจะช่วยลดความเครียดความวิตกกังวลในใจของเขา แล้วก็จะมีผลดีจะทำให้ผู้ป่วยเนี่ยโรคสงบลงหรือว่าหายจากโรคได้ค่ะ สุดท้ายนี้หมอก็จะขอฝากและก็ส่งกำลังใจไปให้กับผู้ชมทางบ้านนะคะ ที่เป็นโรคมะเร็งก็ขอให้มีกำลังใจที่จะสู้กับโรคนี้ แล้วก็อยู่กับโรคนี้ เอ่อ อยู่กับมันให้อย่างมีความสุข และก็ทาง AKESIS Life Clinic นะคะ ก็ขอขอบคุณรายการ Medeeshow Channel นะคะ ที่มาร่วมดูแลสังคมด้วยกันค่ะ
เราก็จะดูแลเรื่องเอ่อ nutrition and lifestyle ของคนไข้ ซึ่งเรื่องนี้ค่ะก็จะเป็น personalized แล้วแต่คนไข้เหมือนกันค่ะ ก็คืออธิบายง่ายๆ ก็คือว่าถ้าสมมติว่าคนไข้สองคนเนี่ยค่ะเป็นมะเร็งเหมือนกัน เช่นมะเร็งเต้านม หรือว่ามะเร็งรังไข่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าคนแรกกับคนที่สองเนี่ยมันไม่เหมือนกัน ดังนั้นเวลาเราดูแลคนไข้อะค่ะเราก็ต้องดูว่าเออคนนี้เราต้องปรับยังไง ซึ่งมันก็อาจจะไม่เหมือนกับอีกคนหนึ่งเนี้ยค่ะ ก็คือความสำคัญของการใช้ personalized nutrition แต่ว่าจะทานยังไงให้มันพอให้น้ำหนักมันไม่ลด ให้ทานแล้วคนไข้สามารถทำได้ให้มันยั่งยืนทำเป็นไลฟ์สไตล์ไปเลยอย่างเงี้ยค่ะทำยังไงให้มันทำได้จริงตรงเนี้ยค่ะที่สำคัญ สามารถที่จะมีคุณภาพชีวิตที่ดีอย่างเงี้ยค่ะ ในการรักษาคนไข้ที่เป็นมะเร็งอะค่ะ การดูแลเรื่องภูมิต้านทานเนี่ยสำคัญมาก เพราะว่าภูมิเราอะจะเป็นตัวกำจัดตัวมะเร็ง คือคนเราเนี่ยมีเซลล์มะเร็งที่สร้างอยู่ทุกวันนะคะ คือเราก็มี cancer stem cell หรือว่าตัวมะเร็งที่มันเป็นที่มันเกิดอยู่ทุกวัน แต่ว่าพอเราอายุน้อยหรือเราภูมิดีอย่างเงี้ยค่ะไม่ได้มีปัญหาอะไร ภูมิต้านทานเราเองอะสามารถที่จะกำจัดพวกเซลล์มะเร็งพวกนี้ได้ ทีนี้มันก็เลยทำให้การดูแลแบบภูมิต้านทานของเราเนี่ยมันสำคัญมาก ถ้าเราจะดูแลคนไข้แบบองค์รวม เราก็ต้องดูแลทุกมุมอะค่ะ มุมที่สำคัญมุมหนึ่งก็คือเรื่องภูมิต้านทาน รักษาตัวเองจากมะเร็งโดยที่ไม่เสียตังค์เลย ก็คือต้องอารมณ์ดีค่ะ อันนี้คือสำคัญ หมอจะเน้นว่าคนไข้เราต้องหัวเราะให้ได้ทุกวันค่ะ ที่เราก็จะดูแลไม่ได้ดูแลแค่ร่างกายของคนไข้อะค่ะ ก็จะดูแลเรื่องจิตใจของคนไข้ไปด้วยนะคะ ที่นี่เราไม่ได้ดูแลแค่เรื่องสุขภาพของคนไข้อะค่ะก็จะแต่ก็จะดูแลเรื่องทางด้านจิตใจแล้วก็อารมณ์ของคนไข้ด้วย ซึ่งเราสามารถที่จะดูแลเป็น personalize คือเป็นส่วนบุคคล แล้วก็เราก็จะมีเป็น group therapy อะค่ะ พวก group therapy ก็จะเป็นพวก music พวก art อะไรเงี้ยค่ะ ที่สามารถที่จะปรับปรับอารมณ์ของคนไข้ได้นะคะ สุดท้ายนี้หมออยากจะบอกว่าอาชีพหมอเนี่ยมีหน้าที่และบทบาทอีกส่วนหนึ่งก็คือการดูแลคุณภาพชีวิตของทุกคนนะคะ หมอดีใจนะคะที่ได้มีส่วนร่วมดูแลสังคมร่วมกัน สุดท้ายนี้หมออยากจะบอกว่าอาชีพหมอเนี่ยมีหน้าที่และบทบาทอีกส่วนหนึ่งก็คือการดูแลคุณภาพชีวิตของทุกคน หมอดีใจนะคะที่ได้มีส่วนร่วมดูแลสังคมร่วมกันค่ะ